ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ นี่ขอบคุณพระคุณอย่างสูงขอบคุณมากๆลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆครับช่วงนี้ว่าสี่ล้อกลางจะเข้ามาเมื่อไหร่สี่ล้อกลางจะเข้ามาตอนไหน จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับสี่ล้อกลาง NKR ป้ายเล็กไม่ติดเวลาย้ำลูกค้านะครับว่า ป้ายเล็กไม่ติดเวลารถพร้อมใช้นะครับสภาพรถพร้อมใช้เลย นี่ ด้านหน้า เป็นป้ายเล็กนะครับ นี่ ด้านหน้าระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟนะใครหาสี่ล้อกลางสักคันห้ามพลาดเลย สี่ล้อกลางเป็นรถที่เริ่มต้นนะครับในการแบบขนของสายบรรทุกนะครับห้ามพลาด4 ตัน 5 ตัน 6 ตันสบายนะครับ4 ตัน 5 ตัน 6 ตันสบาย สี่ล้อกลางนะครับคันนี้เปิดกระบะได้3ด้านด้วยเป็นพื้นเหล็กด้วยกระบะเขาต่อมาเกือบ 80,000 เลยนะช่วงลูกค้าต่อมาแรกๆนะครับ แรกๆแจ้งให้ฟังเลยนะครับนี่นะ นี่เลย ห้ามพลาดใครต้องการรถสักคันไว้เข้าไร่เข้าสวนขนอ้อยก็ได้ขนข้าวก็ได้ขนมันก็ได้อเนกประสงค์ครับร้านวัสดุก่อสร้างว่ายังไง นี่นะครับเป็นรถเริ่มต้นนะครับของคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้างก็ได้ครับสี่ล้อกลางอเนกประสงค์ครับเริ่มกันเลยนี่ด้านหน้านะครับ สภาพด้านหน้าของตัวรถย้ำลูกค้าว่าป้ายเล็กไม่ติดเวลานี่ ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ ฝั่งด้านขวาของตัวรถ ก็จะมีประตูนี่ครับนี่เป็นสีเปิดนะครับแค่ประตูอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคัสซีสวยมากนะครับคันนี้ คัสซีสวยมาก ฝั่งด้านขวาของตัวรถ ทรงรถยืนสวยนะครับถือว่ายืนสวยมากๆเลย ยาง เป็น750ขอบ15นะครับ750ขอบ15อเนกประสงค์ครับสี่ล้อกลางบางทีบางเจ้าทำร้านเชียงกงเหมือนกันพูดง่ายๆทำร้านเชียงกงไว้ขนเหล็กไว้ขนของเก่าก็สี่ล้อกลางครับตอบโจทย์ลูกค้าไม่ว่าจะเข้า <coughs> ในซอกในซอย ที่แคบเหมือนเราจะรับส่งขายข้าวขายปุ๋ย ได้นะครับบางทีบ้านลูกค้าบางท่านอยู่แบบในซอกในซอย นี่นะครับเดี๋ยวผมพาเทสรีวิวขับให้ดูด้วยนะครับนี่นะ นี่ฝั่งด้านขวาของตัวรถชัดเจนมากนะครับรายละเอียดของตัวรถให้ลูกค้าดูนะ นี่ ทรงรถถือว่ายืนดีนะครับยืนสวยเลยพร้อมใช้ครับ พร้อมใช้น่าใช้มากๆคุณลูกค้าต้องการลดราคาถูกๆแบ่งปัน FC คันนี้ราคาไม่แพงครับ เปิดราคาแล้วเราเอาใจ FC นะครับคันนี้ราคาไม่แพงนะครับคุยตามตรงเลย นี่สี่ล้อกลางเป็นรถที่หายากมากๆครับกว่าจะได้เข้ามาแต่ละคัน เพราะหนึ่งเป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลาไม่ต้องเข้าประกอบการนะครับ ประกอบการถ้าเป็นป้ายใหญ่ได้เข้าประกอบการนะครับคล้ายๆจอดถ่ายที่บ้านที่จอดรถถ่ายแบบ ไร่สวนนานะครับ ประมาณนี้เลย แต่นี้ใบขับขี่ส่วนบุคคลขับได้ ใบขับขี่ส่วนบุคคลขับได้ ให้ลูกน้องขับได้ ให้ลูกชายขับได้ไม่อยากเข้าประกอบการต้องคันนี้สี่ล้อกลาง NKR ป้ายเล็กไม่ติดเวลานี่นะครับ นี่เลย ฝั่งด้านท้ายของตัวรถ ฝั่งด้านท้ายของตัวรถนะครับ นี่ ฝั่งด้านท้ายของตัวรถ กระบะเป็นพื้นเหล็กนะครับ กระบะเป็นพื้นเหล็ก กว้างมากนะครับ กระบะบรรทุกได้เยอะ ขนโต๊ะจีน ขนลำโพงว่ายังไง ขนโต๊ะจีนก็ได้ ขนลำโพงก็ได้ ขนปุ๋ยก็ได้ ขนแบบก็ได้นะครับ ถ้าแบบ3 เมตรสี่ล้อกลางขนได้สบายครับ กระบะขนไม่ได้นะครับ แต่สี่ล้อกลางขนได้นะครับ นี่เป็นพื้นเหล็กนะครับ พื้นเหล็กข้างเหล็ก สภาพคัสซีสวยมากนะครับ ผมดูให้ลูกค้าแล้วนะ สภาพคัสซีนะสวยกริบเลย ผมดูให้ลูกค้าแล้วนะครับแหนบนี่อย่างหนานะครับ ข้างอย่างหนาเลยนะครับแหนบ นี่ อย่างหนา ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ด้านซ้ายของตัวรถนี่ ทรงรถยืนดี ความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับ นี่นะ ความกว้างไปนะครับ ความกว้างของกระบะนะครับ เมตร93นะครับ เมตร93บรรทุกได้หนักๆนะครับ บางที มดนาแก้เขาก็รับจ้างขนฝุ่นนี่นะครับ รถทำมาหากินมากๆครับสี่ล้อกลางภาคกลางนิยมใช้มากๆ ตอนนี้อีสานเริ่มมาแล้วสี่ล้อกลาง แจ้งกันตามตรงว่าเริ่มมาแล้วสี่ล้อกลาง ผมขึ้นราคาให้หน้า YouTube ทุกเจ้านะครับ เวลาผมขายรถทุกคันผมขึ้นราคาให้หน้า YouTube ทุกคันนะครับ นี่เลยฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ลูกพี่ เสียใหญ่เปิดข้างให้ลูกค้าดูสิครับ ความยาวครับไซส์มาตรฐาน3เมตร20ครับ นี่ เดี๋ยวให้เปิดง่ายนะครับกระบะเปิดง่ายมากๆ เดี๋ยวให้ นี่พรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรา นี่ ลงไปแล้ว เปิดง่ายครับ เหมาะสำหรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะครับ รถคันนี้เจ้าของเดิมใช้แค่ขนตู้ไฟนะครับ ตู้ไฟเวลาแบบ ไปไร่ไปสวนไปนานะเขาใช้ตู้ไฟขนาดตัน2ตันนะขนนะครับ สบาย รถเลยคัสซีเลยสวยนะครับตัวนี้นี่นะ ผมพาดูนี่ เมตร93ความกว้างนะครับ ยาว3เมตร20ไซส์มาตรฐาน เวลาจะขนของก็ขนได้สบาย ผมเปิดให้ลูกค้าดูนะครับ นี่เลย กระบะเปิดเรียบอย่างนี้เลย ขนของได้สบายนะครับ อเนกประสงค์มากๆผมให้ดูทั้ง3ด้านนะครับด้านท้ายไปแล้ว นี่ฝั่ง ด้านซ้าย แล้วก็ ฝั่ง ด้านขวาของตัวรถนะครับ นี่เลย น่าใช้มากๆครับสี่ล้อกลาง อเนกประสงค์ครับสี่ล้อกลางผมอันนี้เป็นสี่ล้อกลางคันแรกที่เหลือนะครับที่ลงรีวิวขายทั้งหมดแล้วนะครับย้ำลูกค้าว่าสี่ล้อกลางที่ลูกค้าเห็นใน YouTube ผมขายทั้งหมดแล้วนะครับเหลือคันนี้นะครับที่ได้เข้ามาใหม่นะ ย้ำลูกค้าเลย เร็วมากๆครับลูกค้าบางทีได้มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปิดนี่นะครับซับประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ สภาพภายในตัวนี้เป็นเกียร์ยาวนะครับสับเกียร์เข้ากึบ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 คมมากๆครับเกียร์ขับดีพัดลมเปิดได้ด้วยนะนี่ พัดลม มีพัดลมให้ด้วย เบาะสวยนะครับเบาะไม่ต้องห่วงเลยเบาะสวยมากๆนะครับ สภาพเบาะสวยมากนะครับนี่เลย เบาะสวยมากไม่มีรอยขาดนะครับ ไม่ขาดเลยนี่ สคริป เบาะนะครับนั่งสบาย นั่ง3คนได้4คนก็ต้องเด็กตัวเล็กหน่อยนะครับนี่นะสี่ล้อกลาง คุยกันตามตรง พี่ปิดไปเลยครับเอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย รู้เรื่องครับ ชึ่งเดียวรู้เรื่อง เครื่องดีมากๆนะครับลูกค้าขับประจำนะ เครื่องดีมากๆนี่ เบาะสวย ไฟหน้าจอออกนะครับ ไฟหน้าจอออกเบาะสวยมากๆเครื่องตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 4JB 88 แรง 4JB 88 แรงนะครับ 4JB 88 แรง นี่ เครื่องแห้งมากๆนะครับ แห้งมากเครื่องแห้งมากครับนี่เลย เป็นเครื่อง88 4JB 88เราบอกแป๊บนึง คอนโซลก็พอได้นะครับสภาพคอนโซลพอได้นะเรียนตามตรง แต่ทรงรถยืนสวยนะครับทรงรถยืนสวยยืนสวยพร้อมบรรทุก ยืนสวยพร้อมบรรทุกนี่เลย ห้ามพลาดครับคันนี้ ราคาไม่แพงครับผมแจ้งราคาก่อนเดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปด้วย 159,000 บาทเองราคาไม่แพงครับเป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลา สำหรับลูกค้าที่หา Isuzu NKR คันนี้ขับดีครับขับดีมากเลยแหละ 159,000 บาทถูกมากๆนะครับ ถูกมาก ก็ ลูกพี่ปะ เอ๊ะการขับขี่ ปะขึ้นรถเลยกลับเลยเราไปจอดแจ้งราคาหน้าร้านเรา นี่นะครับมากับ ลูกพี่ใหญ่ของผมเอง นี่ เดี๋ยว ผมขับเองครับหัวหน้านั่งข้างเลยเดี๋ยวผมขับให้เดี๋ยวผมขับให้ลูกพี่เองครับไม่ใช่ปัญหา สี่ล้อนี่ที่ผมบอกว่า ซอกซอยน้อยๆเงี้ยน้อยๆนะครับ6 ล้อบางทีเลี้ยวไม่ได้นะครับ เข้าไร่เข้าสวนบางทีป้ายเล็กไม่ติดเวลาอย่างเงี้ยกรุงเทพวิ่งไม่ได้นะป้ายใหญ่ครับมันจะมีเวลาวิ่งของเขา ไป ขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย กระจกนี่กระจกมือหมุนขึ้นลงได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยว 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 ปัดน้ำฝน นี่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ เกียร์ถอยมีสัญญาณถอยด้วยนะครับ จะมีเสียงตูดตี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 ดนี่คือสัญญาณเกียร์ถอยนะครับ เครื่องแรงมากๆมุมมองสี่ล้อกลางมุมมองดีมากนะครับนี่เลย มีที่มองหน้ากระจกมองซ้ายแล้วก็กระจก มองด้านขวาข้างคนขับนะครับบานใหญ่มองง่าย กระจกบานใหญ่มองง่ายเลยครับตัวนี้ มองง่ายมากขับง่าย นี่เข้าออกในซอกในซอยแคบๆเนี้ย บางทีลูกค้าบางเจ้าเอาไปขนโต๊ะจีน โต๊ะจีนโต๊ะแบบโต๊ะจัดงานเห็นไหมครับจัดงานแบบโต๊ะจีนงานแต่งงานมงคลนี่เขาก็ใช้สี่ล้อนะผมถามลูกค้าหลายๆเจ้าแล้ว3 เจ้าแล้วนะครับที่มาซื้อสี่ล้อไปขนโต๊ะจีน เพราะรถกระบะคันเดียวมันขนไม่หมดขนโต๊ะไม่หมดขนเก้าอี้ไม่หมด แต่สี่ล้อนะมันขนหมดต้องใช้กระบะ2 คันแต่ถ้าขนพวกนี้ใช้สี่ล้อคันเดียวหมดงานโต๊ะจีนแล้วแกเขาต่อเลย แกเขาแล้วไปแก้มันเจ้าของ แก้มันเสร็จแล้วไปแก้อ้อยแก้อ้อยไม่ได้ถ่ายคิวด้วยครับ ขนอ้อยเนี่ยไม่ได้รอคิวนะครับลงกับรถกระบะเลยนะครับวิ่งได้ด้วยบางทีเราเอา6 ล้อไปเอา10 ล้อไป มันก็ดีคนละแบบครับอเนกประสงค์คนละแบบอยู่ที่คุณลูกค้าชอบนะครับ นี่แต่มุมมองดีนะครับแต่พวกนี้ไม่ได้ลงคิวลงคิวของรถกระบะเลยขับง่ายครับ ขับง่ายแรงด้วยเครื่องแรงมากๆแรงครับความแรงไม่ต้องพูดถึง ขับง่ายแรง สบายครับพวกนี้ นี่เลยห้ามพลาดห้ามพลาด มาผมพาลงไป รถเยอะมากนะครับอะไรก็เยอะรถก็เยอะนะครับลูกค้าสามารถโทรสั่งได้เรื่อยครับเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ที่คุณลูกค้าชอบนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆ เติมสต็อกให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับ พอ เบรกมือใช้ได้นะครับย้ำลูกค้าว่าเบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือเนี่ย เบรกมือตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับแจ้งกันตามตรงเลยนะเบรกมือใช้ได้ ชึ่งเดียวรู้เรื่องนะครับรถเครื่องดีนะครับ ก็ราคาไม่ได้แพงครับก็สมราคาของเขาคุยกันตามตรงเลยก็สมค่าตัวของเขาแล้วครับ159,000 บาทนี่นะครับ ห้ามพลาด ห้ามพลาดเลยใครหาสี่ล้อกลางสักคันถือว่า ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากๆราคาไม่ได้แพงเป็นป้ายเหล็กติดเวลา แล้วก็ที่สำคัญลืมแจ้งลูกค้า แหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนะครับตัวนี้แหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอย หรือลืมแจ้งลูกค้าแจ้งเลยแหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนะครับตัวนี้นี่ แหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนี่เพลาลอยนะครับให้ลูกค้าดู นี่เพลาลอยนี่นะครับเพลาลอยนี่ผมดูมันยืนอย่างเพลาลอย มีน็อตคลายดึงเพลาข้างออกได้คือเพลาลอยนะครับนี่เลย ห้ามพลาด เอาให้ทันเอาให้ไวนะครับราคานี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับรถเข้ามาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ159,000 บาทถูกมากๆครับย้ำลูกค้าไว้เลยว่าถูกมากๆ159,000 บาทเบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ อเนกประสงค์ครับสี่ล้อกลางใช้เลยครับใช้ดีลูกค้าถามหากันมาเยอะเหลือเกินเอาให้ทันเอาให้ไวโทรเร็วที่สุดสะดวกที่สุดแล้วก็ไวที่สุดด้วยนะครับขอบพระคุณลูกค้ามากๆขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณที่ติดตามขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามขอบคุณลูกค้าครับขอบพระคุณครับ